โอเคครับ ตอนนี้อยู่กับผม X4STS อีกแล้วนะครับ ตอนนี้ผมก็จะมา หาคอมนะครับ บางทีแบบบางคนแบบยังไม่ได้มีคอมแบบอะไรอย่างเงี้ยผมแนะนำ เดี๋ยวผมคราวนี้ผมจะมาหาในแอป Lazada นะครับนะ มันมีนะครับนะ มันมีเนี่ยมาแล้วนะ7,900 แต่เราจะเอาของราคาถูกก่อนนะครับ ของราคาถูกก่อนนะครับ อย่างแรกเลยพิมพ์ไป คอมพิวเตอร์อะนะครับ แล้วก็ เราจะใช้ตัวกรองนะครับ เดี๋ยว ชิบหายแล้ว เราจะใช้ตัวกรองนะครับ ก็คือ กรองราคานะครับ ราคาต่ำสุดนะครับ 1,500 ครับ สูงสุดก็ 2,500 นะครับ โอเค เอาเป็น ไม่ดีมากนะครับ เอาเฮ้ย ใส่ราคามาอีก 1,500 2,500 นี่นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวผมหาก่อนนะครับ ว่าราคาไหนดีเนาะ หาก่อนแป๊บนึง โอเคนะครับ <coughs> อันนี้นะครับก็คือ ขอดูสเปคก่อน สเปค เฮ้ย สเปคก็เขียนไว้ตรงไหนวะ สเปคอันที่อ่านง่ายๆอ่ะ เฮ้ย โอเค จอเป็นจอ 17 นิ้วนะครับ ส่วนกราฟิกการ์ดเป็น HD กราฟิกนะครับ สภาพเงื่อนไขเป็นคอมมือ 2 นะครับ ใช้แล้วนะครับ ก็คือคอมพิวเตอร์ครบชุด Lenovo จอ 17 นิ้ว เครื่อง PC Lenovo CPU Core 2 E7300 นะครับ 2.6G RAM 2 นะครับ HD 160 จิกนะครับ เมาส์แถมเมาส์คีย์บอร์ดนะครับ แล้วก็ฟรีสายจอนะครับ ติดตั้งโปรแกรมพร้อมใช้งานนะครับ ก็ ประกัน 1 เดือนนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ คอมแบบคอม 2,000 นะครับ ก็ อันนี้ก็ไม่ได้เอาไว้เล่นเกมนะครับ เอาไว้แบบทำงานดู YouTube ธรรมดานะครับ โอเค เดี๋ยวตัดไปตอนคอมแบบสเปคปานกลางเลยนะครับ โอเคนะครับ ผมก็ได้มาเป็นชุดนี้นะครับ ก็เป็น ดูสเปคหน่อย ก็ถ้าคุณจะหา ร้านขายคอมใน Lazada ผมแนะนำให้เป็น ให้ดูไอ้นี่คอมเมนต์มันดีๆนะครับนะ บางทีแบบ ได้ของปลอมอะไรอย่างเงี้ย แต่นี้ก็ ของดีนะครับ เดี๋ยวดูข้อมูลหน่อย นะฮะ อันนี้เป็นคอคอร์สนะครับ เป็นคอคอร์สมีประกัน เฮ้ย สเปค อ๋อ นี่สเปคเป็นคอคอร์ส4หัวนะครับ คือ2 core 4 thread เมนบอร์ดเป็น 775 นะครับ แรม 4 นะครับ ก็ฮาร์ดดิสก์ก็เลือกสามารถเลือกได้นะครับ ก็คือ 250 กับ 320 นะครับ ส่วน VGA ก็มี1 จิกกับ2 จิก DDR3 นะครับ Power Supply ก็มี 450 ถึง 500 วัตต์นะครับ ส่วนจอก็ 19 นิ้วนะครับ คละรุ่นเนาะ บางทีก็เป็น Intel บาง จอพ่อมี Intel บางทีก็เป็น Lenovo บางทีก็เป็น Dell บางทีก็เป็น Acer เขาจะแบบสุ่มมาให้อะครับ นั่นแหละ ก็คอมอ่ะ 5,500 นะครับ ก็มีประมาณนี้ครับ คอม 5,500 นะ ก็ โอเค เดี๋ยวตัดไปดูแบบคอมราคาสูงเลยนะครับ โอเคครับแต่ตอนนี้ก็อยู่แบบ ในร้านคอมเลยนะครับ ก็คือแบบคอมสเปคสูงเลยนะครับ ร้านนี้ก็น่าเชื่อถือได้นะครับ ก็เป็นร้าน I have CPU นะครับ ก็คือไม่ได้เขาไม่ได้จ่ายนะครับ แต่ของเขาดีจริงอ่ะ นั่นแหละ นะครับ ก็มีแบบ ของ ราคาตามสเปคนะครับ เดี๋ยวหาของก็ 9,000 ก่อนแล้วกันนะ 9,000 ถึง 15,000 อ่ะ เอา ชิบหาย 9,000 ถึง 15,000 นะครับ นี่ครับก็ มือ 13,000 นะครับ 17,000 นะครับ โอเค เฮ้ยไอ้เหี้ยนี่แสนละไอ้สัตว์ 15,000 ไหม 15,000 โอเค มีประมาณนี้นะครับนะ นี่ ก็มีเยอะนะครับนะ เดี๋ยวผมแนะนำเป็น ตัว เอาแบบครบชุดเลยเนาะ ครบชุดก็นี่ครับ นี่ นะครับ ก็ มีประมาณนี้ครับ ก็เป็น ตัวสเปคเป็น Intel Core i5 Gen 2 นะครับ ก็เป็น4 Core 4 Thread แรงๆเลยเนาะ ก็เปิดน็อกได้สบาย แรม 8 นะครับ ก็ HDD 500 จิกนะครับ หรือว่า สามารถเปลี่ยนเป็น SSD ได้ 120 จิกนะครับ แล้วก็การ์ดจอ GTX 750 Ti 2 จิกนะครับ ส่วนเคสนี่ก็เป็น ซึนามินะครับ ประกันศูนย์ 1 ปี Power Supply 580 วัตต์ จอ 21 นิ้วครับ แถมเมาส์คีย์บอร์ดนะครับ แผ่นรองเมาส์ยาว 1 ผืนนะครับ ก็ ของดีอะครับ ก็งบ 12,000 นะครับ น้องๆ ก็ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ ก็ เจอกันคลิปหน้าก็ผมก็กลับมาทำ Roblox แล้วนะครับ คลิปที่แล้วที่ผมบอกไปคือผมหยอกเล่นเฉยๆ บ๊ายบาย จุ๊บ
นี่คือช่องที่คุณควรจะกด subscribe ไว้นะครับ subscribe ครับ subscribe สิครับ กดครับ กด และเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ